สวัสดีครับทุกคน ผมฮาร์ทครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเฮนชิน
เสียงโล่งเลย
ผลไดโนเสาร์กันนะครับทุกคน ผลตะกวด ผลใหม่ล่าสุด Blox Fruits เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับทุกคนว่าผลตะกวดมันจะมีความเฟี้ยวและความเท่มากแค่ไหนกัน ไปดูกันแต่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 ฮึบมาจากไหนเนี่ยยา อุ้ยตะกวดตีลังกา นี่คือลักษณะของผลตะกวดในร่างมนุษย์นะครับทุกคน มันก็จะมีหางออกมานะครับทุกคน น่ารักมากเลย ประเด็นคือมี2หางด้วยนะ ทุกคนครับ หางฉลามไม่เกี่ยวนะ มีแค่หางเดียว คือหางตะกวด เดี๋ยวเราจะมาดูการโจมตีปกติของผลตะกวดในร่างมนุษย์กันนะครับทุกคน ผลตะกวดนั้นสามารถโจมตีปกติได้4ครั้งนะครับทุกคน 4 ครั้ง ดู 1 2 3 4 พอถึงครั้งที่4ปั๊บ มันจะทำการสะบัดหางนะครับทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย 1 2 3 4 อุ้ยทุกคน damage 4,600 เลย 1 2 3 4 ทุกคนครับ เวลามันโจมตีเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวนะครับทุกคน เป็นกรงเล็บ 1 2 3 4 แม่เท่จริงๆเลย damage ในการโจมตีปกติของผลตะกวดก็ถือว่าดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดู skill กันว่าเป็นยังไง skill แรกนะครับทุกคน skill Z ใช้ค่า Mastery 1 ชื่อว่า Tail Swipe เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไง กด skill Z ค้างนะครับทุกคน ดู ฮึบ หุยหุยทุกคนหุยทุกคนครับ มันตั้งท่าเท่มากเลย ชี้ไปที่ศัตรู แล้วปล่อย skill Z ใส่เลย โอ้ damage 3,500 เลยเว้ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับทุกคน skill Z เอาใหม่เอาใหม่ฮึบ ปล่อยโอ้โหดูเหมือนว่ามันจะเป็นเหมือนปากไดโนเสาร์นะครับทุกคน ปากตะกวดเลยนะ ฮึบ โอ้ปากตะกวด damage 3,000 กว่าเลย อย่างเท่ฮึบ ยา
โอ้ยเจ็บจังเลย
เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับทุกคน skill Z ปิง skill ต่อไป skill X ใช้ค่า Mastery 50 Predatory Screech เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า skill X เป็นยังไง ให้เราอยู่ใกล้ๆศัตรูนะครับทุกคนดูชี้ไปที่ศัตรูแล้วกด skill X ค้าง โอ้โหดูดอุ้ย damage 5,200 เลย ทุกคนครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นการดูดนะครับทุกคนดูดแล้วก็ผลักศัตรูเลย เอาใหม่เอาใหม่ฮึบ โอ้โห ผลัก โอ้เราต้องกดค้างนะครับทุกคน skill X แถม damage แรงด้วยนะครับทุกคน skill X เนี่ย ดูดแล้วผลักดูดแล้วผลักและอีกอย่างนะครับทุกคน skill X สามารถดูดได้หลายตัวเลยนะครับทุกคน3ตัวก็ได้5ตัวก็ได้ดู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 มานี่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 ดูด ปิง มันดูดได้มากกว่า10ตัวเลยนะครับทุกคนถ้าผมเดาอะ <laughs> เป็น skill ที่ผมชอบมาก skill นี้และเมื่อศัตรูโดนดูดปั๊บเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับทุกคนนอกจากโดนดูดอย่างเดียว skill ต่อไป skill 4ใช้ค่า Mastery 100 ชื่อว่า Hunter Rake ถ้าอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกด skill C ค้างนะครับฮึบโอ้ยทุกคนมีกรงเล็บออกมาด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีเขียวสีดำออกมาสีแดงออกมาด้วยโอ้ชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อย skill C ใส่เลย โอ้ย damage 3,000 กว่า ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูนะครับทุกคนแล้วทำ damage ใส่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กด skill C ค้าง พุ่งไปหาศัตรูเลย โอ้ทุกคนครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นเงาหรือหัวของไดโนเสาร์ออกมานี่แหละ ถ้าเราเห็นนะ ฮึบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะทุกคนเห็นมาเมื่อกี้นะ มันจะเป็นหัวของไดโนเสาร์นะครับทุกคนหัวของ T-Rex แม่เฟี้ยวจริง ๆ เลยยาโอ้ย damage 3,000 กว่าอะโช โอ้มันยังสามารถโจมตีได้หลายตัวเลยนะครับทุกคน skill C skill ต่อไป skill F ใช้ค่า Mastery 200 ชื่อว่า Gigantic Leap เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง กด skill F ค้างนะครับทุกคนฮึบเมื่อเรากดค้างมันจะเป็นแบบนี้นะโอ้โหตั้งท่าตั้งท่าละดูเหมือนว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยนะครับทุกคนเอฟเฟกต์สีเขียวออกมาบุ๋ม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 ชี้ไปที่ศัตรูและปล่อย skill F เลย โอ้โหอุ้ย damage 3,000 กว่า ทุกคนครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นการกระโดดแล้วก็ตีลังกาไปหาศัตรูนะครับทุกคนแล้วทำ damage ใส่ ยิ่งเรากดค้างเนี่ยมันจะพุ่งไปไกลนะครับทุกคน มันไม่ได้พุ่งอ่ะมันกระโดดขอโทษ และเมื่อเราไม่กดค้างเนี่ยมันจะกระโดดไม่ไกลนะครับทุกคนดูกดเลย มันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าเราไม่กดค้างอะ damage ในการโจมตีก็ถือว่าแรงอยู่นะครับทุกคนฮึบ ปุ๋ง <laughs> มีเอฟเฟกต์หินแตกด้วยนะ ตุ๋ง เท่จริงๆ skill ต่อไป skill V skill แปลงร่าง ใช้ค่า Mastery 300 ชื่อว่า Reptilian Scales ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วย มันคือ skill แปลงร่างนะครับทุกคน และผมขอบอกไว้ก่อนนะครับทุกคน การที่เราจะแปลงร่างได้นั้น เราต้องทำให้ Furry Meter ตรงเนี้ยไอ้สีแดงตรงเนี้ยมันเต็มก่อนนะครับทุกคน ไอ้หลอดตรงเนี้ยเต็มก่อน มันคือหลอดสีแดงนะครับทุกคน เราต้องทำให้หลอดสีแดงตรงนี้เต็มก่อน ถ้าหากมันไม่เต็ม มันจะไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับทุกคน ผมบอกเลยนะครับทุกคน การแปลงร่างครั้งนี้มันเท่มาก มาดูกัน เฮนชิน ยาโอ้โห ทุกคนครับ ดูเหมือนว่าเวลาเราแปลงร่างเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ไฟออกมาด้วยนะครับทุกคน ถ้าเราเห็นกันน่ะ โคตรเท่เลยทุกคน นี่คือลักษณะของตะกวด T-Rex นะครับทุกคน ตะกวด T-Rex นี่ครับทุกคน ลักษณะของมัน โห ดูเหมือนว่ามันจะหุ้มเกราะด้วยนะครับทุกคน หุ้มเกราะอย่างเท่เลย แถมมีเขาด้วย แหม มีเขาก็ไม่บอกกันเนี่ยสองเขาด้วยนะ นี่ครับทุกคน เมื่อเราเดินมันก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่เลย ดึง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  และนี่คือตะกวด dash นะครับทุกคน ตะกวด dash <laughs> นี่คือตะกวด dash นะครับทุกคน น่ารักอะตึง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  และนี่คือตะกวดกระโดดนะครับทุกคน ดู ปึ๋ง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  และนี่คือตะกวดบินนะครับทุกคน ตะกวดบิน <laughs> แอนิเมชันมันน่ารักมากครับทุกคน ดูดิตะกวด นี่คือลักษณะทั้งหมดของตะกวดนะครับทุกคน เท่าที่ผมเห็น เดี๋ยวเราจะไปดู skill และพลังโจมตีมันกันว่าเป็นยังไง Let's go เดี๋ยวเราจะมาดูการโจมตีปกติของการเป็นตะกรวดกันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไง กดโจมตีปกติเลยนะครับฮึบอุ้ยอุ้ย โอ้ทุกคนครับกด4ครั้งนะครับทุกคนอะไรอะทุกคนครับดูเหมือนว่าศัตรูมันจะติดสถานะด้วยนะเหมือนเป็นสถานะอะไรนี่แหละเหมือนมันจะติดพิษด้วยอะดูดิ เนี่ยทุกคนเห็นป่ะเนี่ยมันมีเป็นรูปไดโนเสาร์นี่แหละสถานะอะไรอะอ๋อทำ damage ใส่เหรอ เออนั่นแหละประมาณนี้แหละ สามารถโจมตีได้4ครั้งเลยนะครับทุกคน1 2 3 4พอถึงครั้งที่4ปั๊บมันจะคล้ายๆกับผลเสือผลลีโอพาร์ดนะครับทุกคนเป็นการตัดเคนนั่นเองถ้าให้ผมเดานะ1 2 3 4โอ้เหมือนเป็นการตัดเคนนะครับทุกคนตัดหาคีสังเกตของศัตรู1 2 3 4คำรามใส่1 2 3 4คำราม damage ในการโจมตีประมาณ 3,800 เลยนะครับทุกคนโจมตีปกติอะ และศัตรูมันก็จะติดสถานะด้วยนะ เนี่ยสถานะไดโนเสาร์เนี่ยไดโนเสาร์กัดศัตรูเดี๋ยวเราจะไปดู skill กันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไง skill Z ฮึบ อุ้ยทุกคนเมื่อเรากด skill Z ค้างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนตะกรวดของเรามันจะหันหลังมานะครับทุกคนหันข้างมาชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อย skill Z ใส่เลย โหเป็นการสะบัดหางนะครับทุกคน damage 3,000 กว่าเลยเว้ยเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับทุกคนและดูเหมือนว่ามันจะโจมตีกว้างขึ้นด้วย ยา โห แถม damage แรงอีกต่างหากและศัตรูมันก็จะติดสถานะด้วยนะ เนี่ยดูดิ ทุก skill เลยมั้งถ้าติดสถานะ ยา skill ต่อไป skill X เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงยืนใกล้ๆศัตรูนะครับทุกคน แล้วกด skill X ค้างเลยฮึบ โอ้ โหมันก็ไม่ต่างอะไรกับตอนไม่แปลงร่างเลยนะครับทุกคนแต่ดูเหมือนว่ามันจะอลังการกว่าเฉยๆอะดูด ปล่อย damage 5,000 กว่าเลยนะครับทุกคนและมันทำให้ศัตรูติดสถานะติดพิษด้วยนะครับทุกคนดูด แล้วก็ปล่อย <laughs> ดูดและผลักดูดแล้วก็ผลักใส่ ฮึบ แล้วก็ผลักทุกคนผมลืมบอกไปเลยในขณะที่เราใช้ skill อยู่เนี่ยไอ้ค่า fury ตรงเนี้ยมันจะลดด้วยนะครับทุกคนการที่เราจะทำให้เพิ่มนั้นเราต้องใช้ skill ในการโจมตีศัตรูนะครับทุกคน การที่เราจะเพิ่มได้นั้นเราต้องโจมตีศัตรูนะครับทุกคนใช้ skill โจมตีก็ได้ใช้อะไรก็ได้โจมตีอ่ะขอแค่ให้โดนศัตรูมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนดูแล้วก็ปล่อย skill ต่อไป skill C เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกด skill C ค้างนะครับเอาแล้วเอาแล้วมันตั้งท่าแล้วชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อย skill C ใส่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โหเท่ว่ะทุกคนครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็งับศัตรูแล้วก็ขย้ำขย้ำแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับทุกคน ฮึบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขย้ำแล้วก็ทุ่มลงพื้นเลยเฮ้ย skill นี้เท่ว่ะ ทุกคนครับ skill นี้เท่มากครับทุกคนเฟี้ยวจริงเลยไหนๆมันสามารถโจมตีได้กี่ตัว skill C ฮึบ อุ้ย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  ทุกคนครับมันสามารถโจมตีได้หลายตัวเลยนะครับทุกคน skill C อย่างเท่เท่มากเลยอะอะจู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทุ่มเขาให้ อย่าให้โกรธสิ skill ต่อไป skill F ใช้ค่า Mastery 200 จะพูดทำไม เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนในร่างตะกรวดมันจะเป็นยังไง กด skill F ค้างนะครับทุกคนฮึบเอาแล้วเอาแล้วมันตั้งท่าแล้วมันตั้งท่าแล้ว ชี้ไปที่ศัตรู แล้วปล่อย skill F ใส่เลยฮึบ อ้าว อ้าวไม่โดน ทุกคนเคยเห็นตะกรวดตีลังกาไหมอะนี่แหละ skill F ตะกรวดตีลังกา และดูเหมือนว่าพอเราปล่อย skill F ปั๊บเนี่ยไดโนเสาร์มันจะตีลังกาใช่ไหมแล้วพอลงพื้นปั๊บเนี่ยมันจะมีไฟออกมาด้วย เท่จริงๆอะโจ อุ้ยเท่ว่ะ damage หลายพันเลยอะเนี่ย โอเคครับทุกคนการรีวิวผล กิ้งกือผลบ้าบอคอแตกอะไรก็มีแค่นี้นะครับทุกคนผล T-Rex ก็มีแค่นี้แหละ ก็ถ้าหากผมรีวิวผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนสามารถบอกและติกันได้นะใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเคครับทุกคน การรีวิวก็มีเพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เอ ปังปังปัง ปัง เท่จริงๆเลย